เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนั่นทาน
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลจ้า
มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เพลงใหม่แล้วนะคะ
นะคะ การแก้บนให้กับ เอ่อ เอฟ ซี นะคะคุณสุดานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นางรำน้องฟางเป็นตัวแทนคุณแม่นะคะ
มีน้องนาเดียน้องตอง
นะคะก็น้องนาเดียน้องตองนะคะ
น้องฟาง
นะคะ ก็เอเดนก็ นะคะ
สามคน สามนางรำน้อยๆนะคะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้มีรายได้ด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้า
นาเดีย แต่ก้ม
สิบนิ้ว
เอเดนได้รำแล้วนะคะ
วันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่
ทีนี้ขอบคุณเอฟ
พ่อปาริจิตอุ้มชูให้
ซี ทุกท่านมากค่ะ กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณเอฟ
เฟื่องฟู สมปรารถนา
ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณ
พรใด ว่าเล
เอฟ ซี ทุกิท่านมากค่ะ
ศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้
อีกรอบหนึ่งลูก
ยน้อ
อืม ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
พอแล้ว
ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋
สาวน้อยนะคะ
ย
สามสาว
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
น้องนาเดียน้องตอง น้องฟางนะคะ
เฮ้ยยะ
สามท่านนะคะ
เฮ้ยยะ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 
ตอนเย็นจะมีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เฮ้ยยะ
อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ จบแล้วนะคะ จบที่สวยงามนะคะ ปู่แสงสีทองนะคะ ตอนนี้ปู่สีทองสวยมากนะคะสี
เออ
สวยมาก
สวยๆลูกสวยๆสวยๆ
แสงสีทองนะคะ
หลับเพราะว่าพอลำ
บริวาร บันไดนะคะก็สวยมากนะคะ
ย่อมือใส่ นอเนื้อเสียง
ตอนนี้นะคะ อืม
เอียนอัญเชิ
มันมืดเลย
ญมา
อ่ะยิ้ม one two three
ประทับดงจำปา
สามสาวนะคะ
ประทับดง
น้องตองน่ารักนะคะ โอเคค่
จำปา
ไปรับเงินที่แอดมินได้เลยลูก
ะ
มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านม่วง
เขาจะไปบ้านม่วงกันเหรอ ไปซื้ออะไรบ้านม่วง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ บริวาร องค์ปู่ปาริจิต ตรงทางขึ้นบันไดก็สวยงามนะคะ เอฟ ซี นะคะ ลายสวยมากนะคะ แกะสลักงดงามมากนะคะ เอฟ ซี นะคะ เลขแปดนะ ส่วนหางก็จะเป็นเลขแปดนะคะ เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ